ครับขอน้อมระลึกถึงคุณที่ยิ่งขององค์ปิยมหาราชาและขอถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระราชินีตลอดจนเจ้าฟ้าทุกองค์แห่งราชวงศ์จักรีด้วยความจงรักภักดียิ่ง สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมผู้การวินัย ในเรื่องของคณิตศาสตร์สำเพ็งอีกเช่นเคย ผมอ่อนใจกับสภาห้าร้อย สภาห้าร้อยฟังผมนะครับท่านสสสภาห้าร้อยฟังผม กกตก็ฟังด้วย เรื่องของกฎหมายหรือกฎระเบียบเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ การออกกฎหมายเลือกตั้งก็ตามการออกกฎหมายว่าจะหารหนึ่งร้อยหรือห้าร้อยก็ตามมันเป็นเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์หลักเหตุผล การที่จะหารหนึ่งร้อยหรือหารห้าร้อยไม่ใช่ความพอใจว่าพรรคเล็กอยู่รอดหรือพรรคใหญ่อยู่รอดมันไม่เกี่ยวครับ มันเรื่องเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ของคณิตศาสตร์สำเพ็ง ยอดสสเต็มที่ท่านต้องการคือหนึ่งร้อยคนปาร์ตี้ลิสต์มันมีหนึ่งร้อยคน ประชากรมีสิทธิ์เลือกตั้งกี่สิบล้านคนก็ตาม มันก็ต้องเอาจำนวนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หารเป็นสัดส่วนกัน อย่าลืมว่าปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้มีสสห้าร้อยคนนะครับ ถ้าท่านจะหารห้าร้อยนั่นหมายความว่าปาร์ตี้ลิสต์ต้องมีห้าร้อยคน ถ้าปาร์ตี้ลิสต์มีห้าร้อยคนท่านเอาห้าร้อยหารได้ไม่มีปัญหา นั่นคือคณิตศาสตร์สำเพ็งแต่วันนี้ปาร์ตี้ลิสต์มาเหลือแค่ร้อยเดียวมันลงสสเขตไปแล้วสี่ร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อปาร์ตี้ลิสต์มาร้อยคนเนี่ยนะจำนวนเต็มของสสที่ต้องการมันร้อยคนเมื่อจะคิดสัดส่วนต่อประชากรยี่สิบล้านคนหรือสามสิบล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมันต้องเอาร้อยหาร มันเป็นคณิตศาสตร์สำเพ็งง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องความชอบใจมันไม่ใช่เรื่องของพรรคเล็กอยู่ได้หรือพรรคใหญ่อยู่รอดไม่เกี่ยว คุณจะออกกฎหมายทั้งทีคุณต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ คุณอย่าใช้หลักไสยศาสตร์ทุกวันนี้คนเขาไม่เชื่อถือกฎหมายไทยเพราะอะไรมันเป็นไสยศาสตร์หมดแล้ว การบังคับใช้กฎหมายต้องเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ การบังคับใช้กฎหมายไม่ใช่เรื่องของอักขระวินิจฉัยหรือการตีความ มันเป็นเรื่องของเหตุผลวันนี้ผมเห็นนายแพทย์ท่านหนึ่งออกมาออกคลิปมาว่าจะไปยื่นหนังสือการคัดค้านจะเอาห้าร้อยหาร ท่านขอโทษนะครับคุณหมอท่านนั้นนะผมต้องขออนุญาตวิพากษ์วิจารณ์เราก็รู้จักกันดี ท่านเป็นนายแพทย์นะท่านเก่งกว่าผมอีกนะผมจะแค่นักบินแค่เรียนวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่หมออย่างท่านคณิตศาสตร์สำเพ็งง่ายๆปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยประชากรมีสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบล้านหรือสามสิบล้านคุณก็ต้องร้อยหารนี่คุณจะมาห้าร้อยหารได้ไงมันเป็นคณิตศาสตร์สำเพ็งแค่นี้ยังแก้กันไม่ได้ คุณจะบริหารชาติบ้านเมืองจะเป็นสสกันนะคณิตศาสตร์สำเพ็งแค่นี้ยังสอบตกเลยแล้วคุณจะมาสู้จะมาแก้ปัญหายากเข็ญของประชาชนได้ยังไงฝากครับช่วยแชร์ถึงท่านหน่อยนะครับสวัสดีครับ